สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้พาเนต้าครับ ไปทำบุญ ครบรอบสี่ขวบเลยยังบ่ทันได้ไปทำบุญวันเกิดเพิ่นนะครับ เอาคุณแม่มาพอดี ได้หยังมาน้อ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห นี่ชุด
เอาไว้ทำกฐิน
อ๋อ เป็นที่ปัก
กฐิน
อ่า ที่ปักธนบัตร อืม ปักเงินนะครับ บุญกฐินบ้านเฮา อันนี้กระเช้าน้อย อ่า คุณแม่ขึ้นมาเลย ไปทำบุญสังฆทาน
ว้าว
ว้าว สวยไหมลูก สวยไหม สวยไหม ดอกไม้ด้วยครับ
อร่อย
นี่ โอ้ นี่ ตุงลิง ตุงลิง ตุงลิงนะ แม่สั่นหน่อยสิ นี่ครับ
โอ้สี
โอ้
สีทองสีฟ้าด้วย
เป็นธรรมจักรปักดอกไม้นะครับ ในงานบุญกฐินบ้านเฮา วันนี้สิไปวัดใดครับ
วัดหลวงพ่อตาตนค่ะ วัดสำโรงเกียรติค่ะ
สำโรงเกียรติขุนหาญ วัดหลวงพ่อตาตนนะครับ วัดที่ไปขอ
เด็กน้องเนาะ
ไปขอเด็กน้อยๆให้มา เอ่อ เกิดเป็นลูกนะครับ นี่ นี่ ลูกหลวงพ่อเด้นี่ กำลังกินแอปเปิลอ๋อ
กำลังกำลังกำลังสตาร์ท
มาฮอดจอดถึงครับ วัดหลวงพ่อตาตนนะครับ เดี๋ยวสิไปทางหาหลวงพ่อก่อน ไปถวายโอเค เด็กหน่อยไปหาหลวงพ่อก่อน วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าครับ สดใสมากๆครับ โอ้ มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อนะครับ จ้า เออ ให้พ่อมองหนู
ห่างกันคนละเดือน
น้อมถวาย สังฆทาน ภัตตา กับทางบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เอาถวายมา นางน้อยถวายอะไรไหม มาถวายหลวงตามา เดี๋ยวหลวงตาจะแจกลูกอม
ลูกหลวงพ่อตาตนนะเนี่ย
เกิดที่นี่นะบนหลวงพ่อ
มาขอ
มาขอตั้งแต่
วัตวันตรายโยสุขีดิกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง <coughs> อาอมศีรษะหน่อยให้ให้เด็กน้อยสองสองท่านเนี่ยอุ้มอุ้มในไหล่ให้หันหน้าออก
อุ้มในไหล่หันหน้ามาข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาจะดูลูกตาเขายานโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยอุจยตุสยมังคะเลอปราจิตปาลังเก สีเสปทวิโปคะเรปิเสเกสัพพุทธานังอัคคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหติตังสุขโน สุโมโตจะสุจิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลปันตเทปทักขิเนอุนะมะอะนะมะอะอุมะอะอุนะอะอุนะมะ อุนะมะอะนะมะอะอุมะอะอุนะอุนะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะมะอุนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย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 อุนะมะอะนะมะอุมะอะอุนะอุนะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะมะอะอุ เอานางน้อยมาหยิบเอาก่อนเอา มามาคนละกอง หยิบให้หมดหยิบหมด ละมือสองมือ เอาให้หมด เอากล้วยเหรอ เอา
เอาให้หมดลูก หยิบให้หมดลูก
เอาให้หมด
เอาให้หมดหลวงตาให้แล้วเอาให้หมดลูก ครับ
เฮ้ยน้องกินไม่ได้หรอกติดคอ ไอ้ตัวใหญ่ล่ะ
ตีหัวหรือยังตีหัวหรือยัง
อุนะมะอะนะมะอะอุมะอะอุนะอะอุนะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะมะอะอุ อุนะมะอะนะมะอะอุมะอะอุนะอะอุนะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะมะอะอุ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตว์พระมหาโย นะมะ อย่าดื้อนะ ไป เอาน้ำไปด้วยน้ำไปด้วยน้ำดื่ม
กราบหลวงพ่อเรียบร้อยครับถวายสังฆทานแล้วก็สิไป ทาง เขาเอิ้นหยังแม่
เดี๋ยวไปว่างก่อนก็ค่อยมา เข้ามาถ่ายรูป
หลังจากที่ถวายสังฆทานแล้วครับมากราบนมัสการ หลวงพ่อพระตาตนครับ ด้านนี้เลย ด้านนี้ครับบูชา ดอกไม้ ด้านนี้ครับวิหารหลวงพ่อพระตาตนครับ องค์จริงอยู่นี่พี่น้อง มากราบขอพรและกะร่วมทำบุญ ภายในวิหารนะครับ องค์จริงจะอยู่ด้านบนสุดครับ องค์ใหญ่นี่เป็นองค์จำลองนะครับ องค์จริงจะอยู่ด้านบนสุดพุ่นครับ ตอนนี้เด็กน้อยๆครับ กำลังสิกราบหลวงพ่อ นี่ถือดอกไม้ด้วย สาธุ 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 ยกหลวงพ่อ ทุจ้าก่อน ยกครั้งที่หนึ่งครับ ยกครั้งที่สอง
มีใส่ตรงนี้นี่ สาธุด้วย
สาธุมาใส่ทางนี้ต่อ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
สาธุด้วย สาธุด้วย รูนี้นี่นี่ใส่รูนี้ ไป
ดูแท็บเล็ตหลายบ่เห็นหูบ่ หรือจั่งใดน้อลูก
นี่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 
ลูกหลวงพ่อน้อ
สาธุค่ะ
อ้า
สาธุด้วย
วสาธุจ้า
สาธุ ใส่โอ้โอ้ ใส่นี้
อ่ะอ่ะตีตีตี แป้ง นู่นอันใหญ่อันใหญ่
อันใหญ่อันใหญ่
แป้ง
เปลี่ยนนี้
แปะอันเล็ก อ๋อเอาของอันนู้นตีอันใหญ่ จริงๆอ่า
ทุจ้ากันอ่ะยืนยืนทุจ้าใส่กล้อง
ยืนยืนดีๆสุขค่ะ
จ้า ทุจ้าสวยสวยสวย
ยืนดีๆให้จับมือ
สวยจ้ะ
โอ้ เลิฟเลิฟหัวใจ หัวใจค่ะ
ลาลา โอ้สวยค่ะ ป้า สวยมากครับ สวยงามสวยงาม
เอาเอาเหมียว
เอาเหมียว เด็กน้อยเลือกแล้ว แคทแมว
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่เลือกก่อนมามามานี่แม่เลือกก่อน
ของคุณพ่อถ้วยเบอเริ่มเลย ของคุณลูกสาวแมวเหมียว
เหมียวนี่
อ่ะพ่อดูสิโอ้แมวเหมียว
ไหมไม่เยอะไหม
ของคุณแม่ก็จะเป็นแก้วประมาณนี้ครับ อ่ะขออนุญาตครับ กินไอศครีมก่อนพี่น้อง เด็กน้อยก็กินไอศครีมด้วย
อร่อยไหมคะ
มีความตั้งใจมากครับ หลังจากกินไอศครีมแล้ว มาตีกบกัน
โอ้โห เอาไม้ตีลูกเอาไม้ตีเลยเออเออตีบอท่านซะแล้ว ตีตีตีดีดีตีดีดีตั้งใจตีตั้งใจตี ตีกบตีกบ เอาเนี่ยเอากบยังไม่สุดเลยเสร็จแล้วเหรอ ได้เท่าไหร่ เลขที่ออกนี่ได้คะแนนเยอะเลยสกอร์ห้าสิบสอง
อ้าวหมุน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 โอ้ได้แล้ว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 ปลาปักเป้าปลาปักเป้าเร็ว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 หมุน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 เย้ โอ้โหดีใจใหญ่ เยี่ยม โอ้พี่เขาได้ตัวใหญ่ เอากดกดกด อ่าไปครับปล่อยคันเบ็ด ได้ตัวไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วดึงดึงดึงหมุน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 เฮ้ยโอ้โห แหม
เอาอันนี้เอาอันนี้
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อ่าได้แล้วหมุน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 เร็ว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  โอ้โห บ๊ายบายค่ะ โอ้ยนั่งคนเดียวสบายใจ มีกับกับมีกับกับ
บ๊ายบาย อ่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย ขึ้นเลยครับอ๋อ ขึ้นเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายเย้ บ๊ายบาย น้ำตาหงหน่วยป่านคนป่วยเด้เฮา มันอุกอังเอา ชีวิตบ่มีชีวา อาการแนวนี้บ่มีวัคซีนรักษาตัดใจจำต้องเยียวยาล้างคราบน้ำตาด้วยแอลกอฮอล์ ท้อจังคนสิ้นหวัง น้ำตาพังอาบท่วม สัญญาเคยห่วมเจ้าสร้างบ่จำแท่นอ ลืมหอดคำเว้าถึงโดนสิทาสิรอผ่านไปไม่ถึงพอสอขาดการติดต่อทั้งเฟซทั้งไลน์ อายบุญบ่หลายสุดท้ายก็ได้แต่น้ำตาบ่มีวาสนาเคียงข้างผู้แก้มไป ลายสุขี